อาการทางจิตของข้าพเจ้าก็ยังคงเจอทุกขเวทนาอยู่เจ้าค่ะ แต่รอบตอนเช้าก็จะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่รอบทุกรอบที่นั่งอะค่ะ จะยังอยู่ยังต้องเจอทุกขเวทนาทุกรอบเลยค่ะ แล้วก็
หลักสิบ
ทุกเวทนาเขาก็ เบาๆหนักๆสลับกันไปอย่างนี้ค่ะ สุขเวทนาก็เจอก่อนทุกรอบ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เรื่องปฏิฆะสัญญาระหว่างวันยังไม่ผ่านเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็คือ เขาเบาบางลงเลยค่ะ ควบคุมอารมณ์ได้ แต่ยังไม่หมดจดนะคะ ยังไม่บริบูรณ์ค่ะ
เกิดจากการที่เรา เดินมรรควิธีน้อยไป นะครับเมื่อผ่านต่างๆจมูกลิ้นกาย ต้อง ทำเนาะ สภาวะที่มาทดสอบเราก็มีอยู่แล้วตามธรรมชาติก็คือปฏิฆสัญญานานัตสัญญา นะครับที่จะเกิดเรา สภาวะหวั่นไหวและไปตามวิญญาณ ส่วนข้างในสิ่งที่มาทดสอบเรา ที่มาตามอนุสาสนีปัญหาก็คือเวทนากับวิตก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้าง องค์ปัญญาขึ้นมา องค์ปัญญาในการเดินมรรค ก็คือสัมมาทิฏฐิอย่างถูกต้องนั่นก็คือรวมอยู่ใน องค์ของสมาธิอยู่แล้วซึ่งเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน องค์ความเพียรก็ต้องทำงาน องค์ สภาวะในการปฏิบัติก็จะทำให้เกิดสติปัฏฐานสี่ในการต่อไป ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสภาวะที่มีในอริยมรรคแปด ส่วนเรื่องของอาชีพกิจการงานของท่านก็ถูกต้องอยู่แล้ว นะครับ การ ปฏิบัติก็ถูกต้องก็เป็นไปตามนั้นดังนั้นเราก็ต้องมาทำให้ถูกต้องในอริยมรรคแปด องค์แรกหนึ่งขาดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสัมมาวาจาก็ต้องตรงตามอริยสัจ พูดเอาดีเข้าตัวไม่ได้ แต่งเติมไม่ได้เห็นไหมครับอาจจะทำให้ศีลด่างพร้อยทะลุ นะครับ แล้วท่านก็ไปปรารภความเพียรต่อนะครับสู้กันต่อไปนะครับ เดี๋ยวพอเขามีกำลังเขาก็จะ เกิดสภาวะขึ้นเองเพราะฉะนั้นต้องความเพียรไม่ถอยกลับ ต้องไม่ถอยกลับนะครับถ้าท่านถอยกลับ ท่านก็จะเดินเขา นะครับเข้ามา ปลูกข้าวในนาของท่าน นะ
อืมค่ะ
ต้องเป็นผืนนาที่ดีอย่าไปเป็นผืนนาเลว เลวมีแต่ของไม่ดี นะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเป็นผืนนาดี นะครับอย่าไปเป็นผืนนาเลว พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจค่ะก็ต้องระหว่างวันต้องให้มากยิ่งกว่านี้เพราะว่า
ครับ
ในสมาธิก็ เขาก็แสดงออกในสมาธิอย่างนั้นแหละค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ครับสาธุ
นะครับนั้นจากในสมาธิจากในสู่ในในสู่นอกออกมาเนี่ยเขาจะชัดเจนมากนะครับไม่มีทางที่จะไปหลบเลี่ยง หรือผิดพลาดได้เลย นะครับทั้งอาการทางจิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคตและเมื่อท่านมาใช้กิจการงานกับปัจจุบัน เขาต้องเข้ากันได้ร่วมกันได้ดุจน้ำนมสดกับน้ำนมสดน้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำอ้อยกับน้ำอ้อยต้องเข้ากันได้ร่วมกันได้หมด นั่นก็คือหมายถึงอะไรหมายถึงครอบครัวท่านและตัวท่าน ถึงคนที่อยู่ในการสัมผัสของท่านในการทำงานของท่าน นะครับร้านยาสายโลหิตมวลหมู่มิตรเพื่อนฝูง นะแล้วก็คนที่ท่านรักคนที่ท่านอยู่ด้วยก็ต้องเป็นปกติทั้งระบบ นะครับเราต้องแยกให้ออก นะอันนี้คือเรื่องงานก็คือเรื่องงานแต่เรื่องมรรควิธีของเราต้องเดินตลอด นะนั่นก็จะสามารถที่จะ ไม่ไปทำให้เกิด วิญญาณที่เขาจะ ชื่อว่าเป็นพืชนะจะ ไป ลงในผืนนาท่านได้ ดังนั้นเมื่อวิญญาณก้าวลงสู่น้ำลงไหลตัณหาก็มาแล้ว ใช่ไหมครับด้วยอะไรด้วยเจตนา นะครับด้วยเจตนาทั้งหมด เพราะว่าเราจะพูดมันก็จะเป็นเจตนา จะต้องตั้งความคิดก่อน จะกระทำอะไรต้องเป็นสภาวะที่มาจากเจตนาหมด คือความตั้งใจของเรา จะด่าคนนู้นจะด่านี่มาจากข้างในหมดเลยเป็นเจตนาหมดแต่เราไม่ทันเขาเฉยๆเนื่องจากอะไรเนื่องจากเราปฏิบัติไม่ทัน ไม่รู้วิญญาณเคลื่อน นะครับตัวท่านไม่รู้เมื่อท่านไม่รู้ปุ๊บเนี่ยสภาวะ จึงเกิดขึ้นทันที ไม่รู้ว่าเจตนาเป็นยังไง นะครับพระองค์จึงตรัสว่าเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม นะครับเพียงแวบเดียวข้างในพูดออกมาข้างในพูดมานั่นคืออะไรปฏิฆสัญญานานัตสัญญาอังกามมังการ ราคานุสัยมานานุสัยมาแล้วทิฏฐิที่ผิดมาแล้วเขามาเป็นชุดเลยแพ็กเกจใหญ่ นะครับ จะบอกว่าไม่ได้ตั้งเจตนาไม่ตั้งใจไม่ใช่หรอกข้างในเขามาหมดเพราะฉะนั้นถ้าท่านเดินมรรควิธีดับอย่างเดียวจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ผุดขึ้นมาได้เลย นะครับนั่นก็หมายความว่ายังไม่พอกำลังไม่พอเพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับจากเหตุการณ์ปัจจุบันก็สังเกตได้ เมื่อไปในสมาธิก็เกิดแบบเดียวกันนั่นแหละ เขากำลังจากข้างนอกไม่พอแล้วข้างในจะพอได้ไง ใช่ไหมล่ะถ้าข้างนอกเขาโอเคเขาแข็งแรงท่านก็ไปข้างในก็ได้กินดอกกินผลทันที พอเขาแข็งแรงเขาก็ส่งผลไปที่ข้างในพอถึงข้างในปุ๊บเท่ากับท่านทำงานได้เงิน แต่ตอนนี้ท่านทำงานแล้วขาดทุนนะต้องจ่ายเงินให้เขาอีกนะขนาดมาทำงานแล้วต้องจ่ายเงินให้เขาติดลบ นั้นเราต้องสร้างขึ้นมาให้มีกำไร เมื่อมีกำไรแล้วหลายท่านก็จะบรรลุปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเกิดคุณวิเศษ นี่คือมีกำไรตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรเลยเห็นไหมแล้วก็ยังเสมออยู่อย่างเงี้ย นานเข้าไปเข้าปล่อยไปเข้าถ้า ไม่สนใจก็ลงไปอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องสร้างขึ้นมาให้มีกำไร พอเข้าใจไหมท่านบุญธิดาหรือพอใคร
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เข้าใจแล้วก็ต้องปฏิบัติด้วยนะไม่ใช่เข้าใจแล้วก็ยังเหมือนเดิม
เจ้าค่ะก็เพิ่ม
3 วันก็ได้5 วันก็แล้ว7 วันก็แล้วต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เจ้าค่ะ
นะครับอย่าย่อท้อต้องความเพียรไม่ถอยกลับ นะครับเมื่อได้1ก็ต้องไป2ได้2ต้องไป3ได้3ต้องไป4นะครับเขาจะไปโดยอัตโนมัติท่านจะไม่รู้สึกอะไรหรอกถ้าท่านทำจนเขาเกิดความคุ้นชินเกิดสภาวะที่เป็นออโต้เป็นอัตโนมัติ เขาจะเกิดแบบนั้นเลยแต่ช่วงแรกนะมันเหนื่อยมันลำบากเหมือนที่จะให้บรรลุปฐมฌานเนี่ยลำบากกว่าจะได้แต่ก็ต้องสู้ นะครับ ท่านอื่นทำได้ท่านก็ต้องทำได้ เอาเป็นตัวอย่างมองถ้าเราศรัทธาท่านวินิตเราว่าโอ้โหท่านวินิตอายุ83มันทำได้ ใช่ไหมแล้วเราโอ้ยอายุเท่าไหร่เองยังไม่ได้ครึ่งของท่านเลย ทำไมจะไม่ได้ล่ะเรี่ยวแรงก็ยังดีปัญญาก็ดี นะครับ พอเข้าใจแล้วนะแบบนี้นะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
ละมีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ เหลือแต่การปฏิบัติอย่างเดียวเจ้าค่ะ
เอานะ ก็ไปปฏิบัติให้ได้เนาะให้ได้ตามระบบของพระองค์ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับท่านบุญธิดาศิริปภัยผู้เดินมรรคในระดับ พระนาคมีในส่วนของปฐมฌานสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ